วันนี้ก็หยิบ Finance มาอีก
อา
สักตัวหนึ่งคือวันนี้ตลาดน่าจะแกว่งแคบๆแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีตัวไหนที่แบบขยับเท่าไหร่เราก็ยังเน้นธีมเรื่องของ
อืม อืม
ตัว ดอกเบี้ยขาลงแล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ
อืมดอกเบี้ยขาลงก็ยังเป็นธีม ครับ
นะครับแล้วก็ในแง่ของตัว เดี๋ยวพอเข้าช่วงปลายๆปีเดี๋ยวคงจะมีเรื่อง e-receipt เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือก
อา
KTC มาเมื่อวันศุกร์เลือก เอ็ม ที ซี วันนี้เลือก KTC เพราะว่าในแง่ของภาพ เอ่อ valuation ก็ยังก็ยังถูกก็ยังเทรด พี อี อยู่ที่ประมาณสักแถวๆสิบเท่าสิบเท่านิดๆปันผลก็ระดับ
สิบเท่า
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้นี่คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย
อืม
แต่ราคามันก็ขยับขึ้นมาหน่อยแต่ทีนี้เราก็ยังเชื่อว่า
ขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ
KTC มีโอกาสที่จะเพิ่ม dividend payout ratio ได้ นะครับ
อ๋อ
คือที่ปันผล สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือเราอิง payout ratio ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า เราเห็นแบงก์หลายๆตัวเนี่ย
ขึ้นมา อืมน่าจะปรับ payout ขึ้นมานะ
ประกาศจ่ายก็จ่ายเยอะกว่าคาดซึ่ง KTC เอาจริงๆในแง่ของตัว loan growth หรือภาพอะไรต่างๆการเติบโตระดับปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ไม่ได้ใช้แบบ โอ้โหต้อง
ต้องสำรองเยอะแยะนะ
สำรองเงินแบบเยอะมากขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าในแง่ของ dividend payout ratio น่าจะลุ้นขยับขึ้นจาก สี่สิบห้า ขึ้นไปได้สมมุติถ้า สี่สิบห้า ขึ้นไปสัก ห้าสิบ ห้าสิบห้า เนี่ยปันผลมันก็จะขยับขึ้นจากประมาณ
อืม
ห้า ก็อาจจะขึ้นไป ห้าจุดห้า อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นก็ในแง่ของปันผลยังเป็นตัวที่ก็น่าสนใจแล้วก็กำไรมีการเติบโตอย่างค่อนข้างสม่ำเสมอไม่ได้เป็นหุ้น growth นะสำหรับ เคที
ครับ
ซี แต่ว่าเป็นหุ้นที่ก็เนี่ยโตเฉลี่ยประมาณ สองเท่าของ จี ดี พี ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี โต สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ในระยะสั้นเนี่ยภาพผลการดำเนินงานไตรมาสที่สี่เนี่ยก็น่าจะเอ่อเรียกว่ามีแรงหนุนเพิ่มเติมนิดหน่อยจากการที่เขาเลื่อนเนาะก่อนเลื่อนเรื่องของการ implement
อ๋อ ใช่เรื่องเรื่องการ implement ตัวระบบไอที
ระบบไอที
อืม
คือเหตุผลก็คือว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยจะเป็นช่วงที่ รูด รูดกันเยอะ
<chuckles> ใช่ๆ
นะครับเป็นช่วงการใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะปรับระบบ ไอ ที อะไรในช่วงที่เป็น High Season นะถ้าพูดง่ายๆเดี๋ยวเกิดมีปัญหาแล้วเดี๋ยวโดน
อืม มีปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรมา
complain
โอ้โฮ เป็นเรื่องเป็นราวนะ
ใช่ ก็เลยเลื่อนจากไตรมาสที่สี่เป็นไตรมาสหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของตัวงบเองก็จะยังไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับระบบ
ใช่
ไอ ที เนี่ยเข้ามาในไตรมาสที่สี่เพราะฉะนั้นภาพรวมก็เลยทำให้ไตรมาสสี่น่าจะดูดีมากขึ้นแล้วก็ปีหน้าก็ค่อยมีค่าใช้จ่ายตรงนี้มาซึ่งในแง่ของภาพเศรษฐกิจเองมันอาจจะเห็นแนวโน้มที่
ดูดี
กระเตื้องขึ้นมาได้บ้างแล้วก็ลุ้นเรื่องของมาตรการกระตุ้นเนี่ยที่อาจจะทำให้ภาพมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปลุ้นเอาปีหน้า
อา ครับ
ในแง่ของ top line ที่จะมา offset กับตัวระบบ ไอทีตรงนี้แทนดีกว่านะครับไตรมาสสี่ก็เลยดูดีขึ้นนะครับราคาหุ้นเอง
ครับผม นี่เห็นกราฟก็สวยอยู่
วันนี้เป็น momentum trading ด้วยนะ
เออ
แล้วก็
กราฟสวยอยู่
กราฟเนี่ย ที่เราเปิดไปในช่วงต้นรายการก็เห็นว่ากำลัง test โซนประมาณสามสิบบาทเนี่ย ช่วงก่อนหน้านี้เดือน เดือนสิงหาเนี่ยก็มีมา test ทีหนึ่งแล้วไม่ผ่านแล้วย่อลงมา รอบล่าสุดก็ขึ้นมา test ใกล้ๆ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ก็ยังไม่ผ่านแต่ว่าข้อดีคือยก low ขึ้น
อา
ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกคือถ้าผ่านแนว สามสิบถึงสามสิบจุดห้า ไปได้เนี่ย
ครับ
ผมมองว่ามีโอกาสขึ้นได้ค่อนข้างแรง นะครับอาจจะเนี่ยโซนประมาณแบบอาจจะมองผมมองโซนประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม นะถ้าเกิดว่าขึ้นทะลุ
อืม
สามสิบจุดห้า ไปได้
ครับ
นะครับก่อนที่จะมีเรื่องของเหตุการณ์
ฟอสซง Wholesale
ฟอสทรงฟอสเซลเนี่ยตอนนั้นราคาหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าบาท
อา
ย้อนกลับไปก่อนนั้นนู่นเลย สี่ห้าสิบ เราไม่ต้องพูดถึงตรงนั้นแล้วกันเราเอาแค่ก่อนที่เขาจะ
ครับ
เอ่อ crash ลงมาแรงๆเนี่ยมันประมาณสักสามสิบกลางๆเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็อาจจะเป็นในแง่ของเชิงจิตวิทยาหรือว่าเป้าเทคนิค
ถูก อืม
นะครับส่วนพื้นฐานเราก็ให้ราคาเป้าหมายที่สามสิบสองบาทก็ ใกล้เคียงสอดคล้องกันนะครับวันนี้เลือก KTC เป็นหุ้นเด่นนะครับ
ครับผม อา